สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับการรีวิวนะครับเปิดกล่อง ดิจิตอลทีวีนะครับตัวนี้เนี่ยเป็น รุ่น HR 600 ของ Asuka นะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวเปิดกล่องกันดูนะครับว่าภายในกล่องเนี่ย Asuka HR 600 เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเริ่มกันเลยนะครับ โอเคเปิดมานะครับก็จะเจอบัตรรับประกันของบริษัทนะฮะที่นำเข้ามานะครับผม หนึ่งอันนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็นตัวกล่อง นะฮะกล่องทีวีนะครับผม จะมีชื่อรุ่นเขียนบอกนะครับว่าเป็น HR 6 R 600 นะครับ plus นะฮะอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม ด้านข้างก็จะมีช่องเชื่อมต่อ สายสัญญาณภาพสัญญาณเสียงต่างๆนะครับแล้วก็มีช่องต่อ USB ด้วย1ช่อง นะครับมีไฟ LED แสดงสถานะ นะครับผมแล้วก็มีช่องมินิ USB นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ปลั๊กเชื่อมต่อนะครับ power แล้วก็ ช่องต่อสัญญาณ RCA out แล้วก็อันนี้ จะเป็นตัว สัญญาณภาพแบบ HDMI นะครับเป็น HDMI out สามารถต่อภาพเนี่ยไปออกจอที่มี รองรับสัญญาณ HDMI in ได้เลยนะครับภาพจะคมชัดมากนะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น เสารับสัญญาณ antenna นะครับผม เสา antenna รับสัญญาณตัวดิจิตอลทีวีนะฮะ2เสานะครับผม active ทั้ง2ต้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วด้านข้างก็จะมี void warranty นะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะฮะมาดูกันว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ เปิดกล่องออกมานะครับอันนี้เป็นกระดาษ ข้างในนะครับก็จะประกอบด้วยอันนี้เป็นสาย รับสัญญาณ IR sensor นะครับ รับสัญญาณรีโมทนะฮะเวลาเรากดรีโมทก็จะมีไฟตรงนี้นะฮะ รับสัญญาณตรงนี้นะครับ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นตัวรีโมทคอนโทรลนะฮะประมาณนี้นะครับ นะ เล็กๆเรียวๆนะฮะมาพร้อมกับถ่านนะฮะ เป็นถ่าน 3A 2 ก้อนนะฮะ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อถ่านเพิ่ม นะ แล้วอันต่อไปก็จะเป็นตัวสาย USB Media นะครับอันนี้เอาไว้เชื่อมต่อพวก USB นะฮะ USB drive ต่างๆเพื่อที่จะเล่นไฟล์หนังเพลงอะไรเนี่ย รูปภาพอะไรพวกนี้ฮะ เชื่อมต่อผ่านสายนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็น เสาแอนเทนานะครับผมเป็นเสารับสัญญาณนะฮะ ความยาวของสายเนี่ย ยาวถึง5 เมตรเลยทีเดียวนะครับผม ยาวมากนะฮะ มีอยู่2ต้นนะครับผม แล้วก็อันต่อไปนะฮะจะเป็นสาย power นะครับผม อันนี้เป็นสาย power เหลืองแดงดำนะครับผมต่อไฟเข้าตรงนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการใช้งานก็จะเป็นภาษาไทยนะฮะ เข้าใจง่ายนะครับผมเป็นภาษาไทยนะอ่านเข้าใจง่าย เป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคครับทั้งหมดในกล่องก็มีเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูนะครับว่าการต่อสายต่างๆนี่ทำยังไงนะครับในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ